สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็อาจจะนะฮะไม่รู้ว่าหายมึนหายงงกันแล้วยังวันนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะครับที่พรรคร่วมรัฐบาลนะฮะพรรคเดียวกันนี่แหละแต่ ดันส่งโผชื่อรัฐมนตรีสองโผนะฮะไปพร้อมกันเกิดมานะครับเจ้าพระคุณรุนช่องเอ๋ยเพิ่งเคยพบเคยเห็นนะฮะ ผมไม่ทวนความในรายละเอียดแล้วกันครับนะฮะเรื่องของเรื่องคือที่จะบอกก็คือเป็นห่วงน้องอุ๋งอิงนี่ขนาดยังไม่มีครม.นะครม.ยังไม่เริ่มตั้งไข่เลยนะฮะเสือสิงกระทิงแรดนะครับลิงข้างบางชะนีนะฮะ ผมไม่อยาก พูดถึงไอ้ประเภทอื่นที่มันนะฮะที่ดูแล้วแบบไม่ค่อยสุภาพอ่ะก็มันออกมานะครับเรียกว่าส่งเสียงนะฮะหรือแสดงอิทธิฤทธิอิทธิเดชกันขนาดนี้เนี่ยนะฮะคุณ หนูแพทองธารนะรัฐมนตรีคุณหนูรัฐมนตรีที่ นะเพิ่งนะครับ ลงมาสัมผัสการเมืองได้แค่ปีกว่าๆนี่จะเอาไหวหรือเปล่านะฮะไม่นับถึงเรื่องอื่นนะฮะนี่แต่ไม่มีอะไรหรอกครับท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ชมอยากรู้รายละเอียดนะฮะผมได้พูดเรื่องนี้ไว้บ้างแล้ว ตอนไลฟ์สดนะฮะช่วงประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 3ของวันนี้ลองย้อนกลับไปดู นะฮะจริงๆต้องบอกว่าเรื่องของคุณ ธรรมนัสกับพลเอกประวิตรนั้นเนี่ยนะฮะแค่น้ำจิ้มเป็นเขาเรียกว่า action อาจจะเป็นสีสันที่มันดูจัดจ้านหน่อยทางการเมือง แต่เดี๋ยวก็จะมีเรื่องที่ต้องบอกถ้าพูดแบบป๋าเปลวก็คือนะฮะ ดาวมฤตยูนะมันเล็งอยู่นะ ระวังไว้นะฮะเรื่องใหญ่เรื่องโตจะตามมาเนี่ยหลังจากนี้นะครับนะฮะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะมาสืบเรื่องมาจากผลพวงของคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนั่นแหละกรณีคุณเศรษฐา นะฮะแต่ท่านผู้ชมย้อนไปดูได้นะครับเนี่ยคนที่ออกมาเปิดประเด็นคือข่าวที่ว่าคุณ ทักษิณจะไม่เอาพลังประชารัฐ จะไม่เอาลุงป้อมเนี่ยมันสะพัดมาตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะยุบก้าวไกลก่อนหน้าที่จะถอดถอนคุณเศรษฐาอีกนะฮะส่วนหนึ่งมันก็อาจจะมาจากคุณทักษิณเองที่พูดถึงเรื่องคนบ้านป่านะฮะแต่ก็ปล่อยข่าวนะครับกระบวนการการสร้างข่าวตรงนี้มันก็มานะครับเป็นลำดับเหมือนมีความพยายามจะทำให้เห็นนะครับว่านะฮะเพื่อไทยจะไม่เอาไม่ร่วมไม่สังฆกรรมพลังประชารัฐนะฮะแล้วก็มาพีคถึงจุดที่นี่แหละฮะ กรณีที่บิ๊กป้อมนะครับพูดนะเรื่องการเมืองนะ ไม่ได้พูดเรื่องนะฮะ นักข่าวอย่ามาถามเรื่องหยุมหัวนะฮะพูดเรื่องการเมืองว่าเนี่ยไม่มีชื่อของ คุณธรรมนัสนะเหตุผลก็คือว่าพรรครัฐบาลเขาไม่เอานี่นะซึ่งประเด็นก็คือมันทำให้คุณธรรมนัสนะฮะมาตั้งโต๊ะประกาศอิสรภาพนะพร้อมกับบรรดาสสทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยจนเป็นเหตุให้เมื่อวานนั้นก็มีเรื่องวุ่นวายนะฮะ จับตาไปที่คุณธรรมนัสจะแตกหักจะยึดพรรคจะถีบลุงป้อมผมว่าเขาไม่ยึดพรรคหรอกครับเขาจะพากันนะครับขับตัวเองออกจากพรรคแล้วก็ไป ร่วมกับพรรคกล้าธรรมซึ่งมีชื่อของคุณนฤมลเนี่ยนะฮะไปเป็นติดโผครม.ของคุณธรรมนัสไปด้วยเขาไม่ยึดหรอกนะฮะ แต่ว่าปรากฏว่าวันนี้นะฮะลุงป้อมก็มาแบบ โอ้โหนะฮะนี่เขาเรียกว่านะใจสปอร์ตนะฮะ หล่อแมนอะไรนะเขาเรียกว่า handsome ใจถึงของแท้นะ ส่งชื่อธรรมนัสเลย นะฮะทั้งนี้เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้เนี่ยบอกว่าไม่ส่งชื่อธรรมนัสหรอก นี่ลุงป้อมมาส่งชื่อธรรมนัสเลยนะครับเนี่ยซึ่งจริงๆต้องบอกแล้วครับท่านผู้ชมมันนี่นะมองกันไปให้ลึกกว่านั้นอีกคุณธรรมนัสยังไม่ส่งชื่อตัวเองเลย นะส่งชื่อน้องชายมาก็แปลว่าคำพูดของลุงป้อมที่พูดไว้ก่อนหน้านั้นเนี่ยที่ว่าพรรครัฐบาลเขาไม่เอาเนี่ยคุณธรรมนัสก็รู้ดีอยู่แก่ใจแล้วครับนะฮะ ว่าตัวเองอาจจะมีปัญหานะครับหรือว่า อาจจะสุ่มเสี่ยงนะฮะต่อการทำให้เกิดปัญหาขึ้นแบบเดียวกับคุณพิชิต นะฮะทำให้เกิดปัญหาคุณเศรษฐา นะฮะซึ่ง ทางออกของคุณธรรมนัสก็คือส่งน้องชาย นะครับไปเป็นรัฐมนตรีแทนตัวเองแต่ลุงป้อมใจถึงกว่าส่งธรรมนัสเลยนี่โอ้โหนะฮะส่งธรรมนัสเลยทั้งที่ธรรมนัสเพิ่งประกาศอิสรภาพเพิ่งแตกหักเพิ่งซัดลุงป้อมแบบนะฮะรัวรัวไม่ยั้งเมื่อวานเนี่ย ต้องบอกว่านะครับทีนี้ก็ต้องดูกันต่อแล้วครับท่านผู้ชมคิดว่าระหว่างโผนะฮะของลุงป้อม นะฮะมีคุณพัชรวาทมีคุณธรรมนัสมีคุณสันติมีคุณ อรรถกร นะฮะกับโผของคุณธรรมนัสนะฮะ มีน้องชายมีคุณนฤมลมีคุณอรรถกรเนี่ยซ้ำกันคนหนึ่งคนนี้ได้เป็นแน่ นะฮะท่านผู้ชมคิดว่าทางคุณอุ๊งอิ๊งจะเลือกใคร นะฮะซึ่งพอบอกว่าทางคุณอุ๊งอิ๊งจะเลือกใครเนี่ยนะฮะคำตอบแรกที่ได้มาครับทุกท่านนี้อันนี้ common sense เลยฮะเขาก็จะบอกตอบกลับไปว่า กรุณาช่วยกลับไปเคลียร์กันให้ได้ก่อนนะคะ <laughs> ผมเชื่อเลยครับนะฮะ กรุณากลับไปเคลียร์กันก่อนนะครับว่าตกลงจะส่งโผไหนมาสองโผค่ะงงค่ะอิงงงค่ะนะฮะจริงๆไม่ใช่หรอกนะแซวเล่นนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกไม่รู้ใครแล้วครับนะฮะเวลาบอกว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะตอนนี้ท่านผู้ชมต้องจินตนาการภาพนะครับว่าหลังคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยโอ้โหมันมีสายต่อเชื่อมมาไม่รู้สายกี่สายกี่เส้นนะฮะเนี่ย มาไม่รู้มาทางไหนนะฮะเมื่อวานขนาดคุณภูมิธรรมเองเนี่ยเป็นรักษาการนายกเนี่ยยังบอกเลยนะฮะพลังประชารัฐโทรมา3คน3สายอ่ะ ไม่เหมือนกันสักคนหนึ่งอ่ะ พูดไม่ตรงกันสักคนหนึ่งอ่ะนะฮะไปเคลียร์ไปคุยกันให้จบก่อนเห็นไหมคุณภูมิธรรมก็พูดแบบคุณอุ๊งอิ๊งนะฮะประเด็นเนี่ยฮะ ซึ่งก็ต้องดูแลครับมันสายไหนบ้างอะนะฮะ สายพ่อสายอาสายไม่รู้ละฮะสารพัดสายเนี่ยแต่วันนี้เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย หลังลุงป้อมก็มีสายเหมือนกัน นะฮะอ้าวโฟกัสกลับไปอีกนิดหนึ่งครับที่คำพูดของคุณทักษิณเมื่อวานบังเอิญสื่อไปถามผมก็ขอร้องนะอันนี้พูดตรงๆนะครับนะฮะถ้าคุณทักษิณผมเชื่อว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่รู้ละนะฮะยังไงเสียเนี่ยมันมาขนาดนี้แล้วจะบอกว่าตกกระไดพลอยโจรนะฮะจะบอกเป็นหมากบังคับนะฮะจะบอกว่าพร้อมไม่พร้อมก็แล้วแต่แหละนะฮะแต่นะฮะอันนี้คำพูดคำเตือนของคุณรัชดากับคุณอมรรัตน์นะผมคิดว่า ควรจะเอามาพินิจพิจารณานะและสื่อก็อย่าไปถามคุณทักษิณเยอะนะฮะเรื่องการเมืองเนี่ย นะไปถามเรื่องเลี้ยงหลานอะไรเงี้ยวิธีการเลี้ยงหลานจะเลี้ยงเด็กยังไงเด็ก เป็นยังไงบ้างลูกของคุณอุ๊งอิ๊งนะครับตอนนี้แม่เป็นนายกแล้วไม่ค่อยว่างไปดูแลเนี่ยคุณตาได้ไปดูแลเฮ้ยสื่อให้ไปถามแบบนั้นเรื่องเลี้ยงหลานอย่าไปถามเรื่องการเมือง เพราะยิ่งถามเรื่องการเมืองเนี่ยแน่นอนแล้วครับนะฮะมันจะทำให้ภาพการครอบงำ นะฮะคุณทักษิณบอกไม่ได้ครอบงำบอกครอบครองอันนี้หนักกว่าเดิมอีกนะฮะแล้วมันไปเกิดผลดีกับนะฮะทั้งเรื่องของนะความเป็นผู้นำ leadership ของคุณอุ๊งอิ๊งเองนะครับไม่นับเรื่องข้อกฎหมายอีกเดี๋ยวใครไปเล็งใครไปฟ้องนะฮะมีปัญหานะฮะ ก็ต้องบอกแล้วครับแต่จริงๆเมื่อวานสื่อไปถามคุณทักษิณก็พูดนะคุณทักษิณพูดมาเรื่องหนึ่ง น่าสนใจพูดเรื่อง นะครับลุงป้อมโทรไปคุยเคลียร์หรือเปล่าคุณทักษิณบอกไม่นะไม่ได้คุยกับผม สื่อก็โอ้โหไปตีข่าวนะครับว่าลุงป้อมเนี่ยนะฮะ คือก่อนหน้านี้ลุงป้อมบอกว่าโทรไปคุยไปเคลียร์แล้วไง กับคุณทักษิณแต่คุณทักษิณบอกเฮ้ยไม่ได้คุยกับผม นะฮะ อ้าวก็กลายเป็นว่าอ้าวลุงป้อมมาจากไหนมาพูดถูกไหมมันเหมือนเอ๊ะลุงป้อมพูดได้ไงอะนะฮะว่าเคลียร์แล้วเจ้าตัวเขาปฏิเสธอะ ว่ายังไม่ได้คุยกันเลย ก็อย่าลืมกันท่านผู้ชมนะฮะ ไม่ได้คุยกับทักษิณ ไม่ได้คุยกับเจ้าตัวเองไม่ได้แปลว่าไม่คุยนะครับเข้าใจไหม นะฮะบางเรื่องมันไม่จำเป็นต้องคุยนะฮะเขาคุยผ่านคนอื่นก็ได้ นะก็ต้องไปดูแหละครับ นะฮะว่าจริงๆแล้วนะฮะ ลุงป้อมเนี่ยผมนึกบอกครับว่านะฮะบอกน้องอุ๊งอิ๊งไว้ตั้งแต่ 2-3 คลิปที่แล้วว่านะฮะคืออย่าดูเบาอย่าประมาทนะฮะอ้าว ลุงป้อมจะคุยอะไรยังไงกับใครเนี่ยผมไม่รู้นะฮะที่ถึงกล้าออกมาพูดว่านะครับเนี่ยนะได้คุยได้เคลียร์กันแล้วนะฮะและถึงกล้าจะมาออกมาบอกด้วยซ้ำแต่ตอนแรกว่าไม่เอาคุณธรรมนัสพรรครัฐบาลก็ไม่เอา และถึงขนาดที่มีข่าวว่าจะถีบออกไปเนี่ยสสจะเหลือติดตัวอยู่ติดพรรคอยู่ไม่กี่คน10 คนแล้วเนี่ย นะฮะลุงป้อมยังกล้านะฮะออกแถลงการออกมาอีกนะฮะว่ายังเหลืออยู่40 คนน่ะแล้วเสนอชื่อคุณธรรมนัสกลับเข้าไปอีกอ่ะนะฮะ โอ้นี่มันเกลือจิ้มเกลือแบบนะฮะสุดยอดจริงๆถามว่าลุงป้อมมีดีอะไรถึงกล้าทำแบบนั้นถูกไหมฮะ ทั้งที่ข่าวมันนำเสนอภาพออกมาเนี่ยนะมันลุงป้อมแทบจะแบบสิ้นสภาพแล้ว นะไม่เหลือแล้วจะแบบนะฮะนี่คือการปิดฉาก3ปอแบบจบบริบูรณ์ปอสุดท้ายเนี่ยนะปอป๊อกเนี่ยก็นะครับ ล้างมืออ่างทองคำไปแล้วนะครับปอลุงตู่นะฮะปอลุงตู่ <laughs> นะพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็นะครับ ท่านก็ไปเป็นองคมนตรีแล้วเนี่ยเหลือปอป้อมเนี่ยนะฮะโอ้โหปิดฉากแบบนี้มันน่าอนาถเหลือเกินบางคนก็มองไปแบบนั้นแต่ไม่หรอกครับผมจะบอกให้ท่านผู้ชมฮะนี่ ย้อนไปเลย นะครับเนี่ยขออ่านข่าวนี้ให้ท่านผู้ชมได้ฟังแล้วกันนะครับเนี่ยข่าวเมื่อวันนาน สักประมาณ2 ปีแล้วนะก็คือ 2565 ปลายปีนะฮะ เป็นข่าวนะครับ ตอนนั้นเนี่ยจำได้ไหม 2-3 คลิปที่แล้วผมเคยพูดถึงคุณหญิงพจมานนะฮะว่าไม่เขาเรียกว่าปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณะเลยนะครับเนื้อข่าวเขาบอกว่า นับตั้งแต่ไทยรักไทยล่มสลายนะ15 ปีไม่เคยเห็นคุณหญิงพจมานปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณะเลยแต่นะครับ16 พฤศจิกายน 2565 คุณหญิงพจมาน ดามาพงศ์หรือว่าณป้อมเพชรเนี่ยเปิดหน้าสู่สาธารณะ มาปรากฏตัวในงานเพื่อไทยมาเหนือมากันทั้งครอบครัว มากันทั้งตอนนั้นคุณทักษิณยังไม่กลับมานะครับ นะแต่ทั้งคุณโอ๊คคุณเอมนะฮะ คุณเพราะว่าวันนั้นก็คืออุ๊งอิ๊งประกาศตัว ลงเล่นการเมือง อย่างเป็นทางการนะครับเนี่ยเนื้อข่าวนะครับมีการรายงานว่าแม้คุณหญิงพจมานนะครับกับคุณทักษิณจะหย่ากัน มา10 กว่าปีแล้วแต่ในแง่กฎหมายก็เป็นการหย่าในแง่กฎหมายนะฮะที่ผ่านมานั้นเนี่ย นะฮะโดยพฤตินัยแล้วคุณหญิงอ้อก็เปรียบเป็นตัวแทนของคุณทักษิณในทางการเมืองไทยนะแบบฉบับหลังบ้านที่ทรงพลัง บุคลิกคุณหญิงอ้อนิ่งสุขุมไม่ผลีผลาม รู้จักใช้งาน รู้จักคนที่จะต้องคุยด้วย กล้าตัดสินใจเป็นจุดที่เสริมให้หน้าบ้านคือทักษิณเนี่ยมีบารมี ไปด้วย และก็อย่าลืมครับท่านผู้ชม 2563 นะครับเกิดปฏิบัติการที่เขาเรียกว่ายึดพรรคเพื่อไทย จากคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นี่นะฮะต้องมาตั้งพรรคไทยสร้างไทยอ่ะตอนนี้ก็นะครับเชือดสสแตกแถวที่ไปโหวตอุ๊งอิ๊งไปคนหนึ่งแล้วนะฮะ คือคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยเดินลงมาบนเส้นทางการเมืองพร้อมกับคุณทักษิณนะครับ ร่วมหัวจมท้ายเคียงบ่าเคียงไหลนะครับร่วมเป็นร่วมตายกับคุณทักษิณมาโดยตลอดนะฮะแต่ 2563 นะครับคุณหญิงสุดารัตน์ต้องระเห็จยกธงขาวออกจากพรรคเพื่อไทยนะฮะซึ่ง กรณีนี้นะครับมันก็ทำให้เห็นว่ามีการวิเคราะห์กันว่าเพื่อไทยนั้นเนี่ยหลังจากคุณหญิงสุดารัตน์ออกไป จะมีการปรับโครงสร้าง ปรับทัพใหญ่เพื่อปูทางนะครับผลักดันให้แพทองธารชินวัตรลูกสาว ขึ้นมานั่งคุมพรรคนะครับ ในมาครั้งแรกเนี่ยมาในนามหัวหน้าครอบครัว เพื่อไทยแต่ตอนนี้นะครับสถานการณ์ล่วงเลยมาถึงท่านผู้ชมก็รู้อยู่แล้วว่ากลายมาเป็นหัวหน้าพรรคนะครับโดยหวังที่จะมานำทัพสู้ศึกนะครับเลือกตั้งเนี่ยนะข่าวที่ออกมาเนี่ยนะฮะ มายี่ประมาณพฤษภาคม 2565 คือก่อนเลือกตั้งนะครับก่อนเลือกตั้งประมาณ 5-6 เดือนนะครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะซึ่ง นะฮะสื่อเขาก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเนี่ยการที่มีคุณหญิง พจมานออกมาเปิดหน้า 15 ปีนะครับหลังการล่มสลายของไทยรักไทยนั้นเนี่ยไม่ปรากฏตัวซ่อนเร้นกายนะครับก็เรียกว่ามังกรซ่อนกายเนี่ยนะฮะ แต่วันนี้มาปรากฏตัวเมื่อจะมีแผนจะเปลี่ยนให้ลูกสาวนั้นเดินนำทัพนะครับ เนี่ย โดยนะครับหวังที่จะสร้างอำนาจต่อรองกับขั้วอำมาตย์หรือฝั่งขั้ว3 ป.ครับท่านผู้ชมนะฮะ มีการวิเคราะห์ว่าการเปิดหน้าของคุณหญิงพจมานนั้นเนี่ยนะฮะเป็นสัญญาณของการประนีประนอมมากกว่าการแตกหักเพราะโดยบุคลิกนะครับคุณหญิงพจมานนั้นเป็นมือประสานนะครับคนหนึ่ง แล้วก็หนึ่งในคนที่คุณหญิงพจมานนะครับประสานด้วยนั้นมีชื่อว่าใดท่านผู้ชมทราบไหมครับชื่อว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณครับท่านผู้ชมนะฮะหรือบิ๊กป้อมข่าวบอกว่ามีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นกันมาตั้งแต่อดีตนะครับเนี่ย เพราะคุณหญิงพจมานนั้นมีส่วนสำคัญในการผลักดันบิ๊กป้อมขึ้นเป็นผบ.ทบ.ครับท่านผู้ชมนี่นะฮะเนื้อข่าวยังบอกอีกครับว่าณขณะนั้นเนี่ยล่ำลือกันถึงขนาดว่านะครับเนี่ย จะมีแนวคิดจับคู่ให้กับบิ๊กป้อมเพื่อเชื่อมสัมพันธ์นะครับบ้านป่ารอยต่อกับบ้านจันทร์ส่องหล้าด้วยซ้ำนะสร้าง คอนเนคชั่นนะป่ารอยต่อจันทร์ส่องหล้าแต่สุดท้ายนะครับบิ๊กป้อมก็เลือกครองโสดมาจนถึงปัจจุบันนะครับภายหลังบิ๊กป้อมเกษียณอายุราชการนะฮะจากผบ.ทบ.ก็มาสร้างขุมกำลังผ่านบ้านป่ารอยต่อนะครับการเปิดตัวคุณหญิงอ้อนะฮะก่อนเลือกตั้งใหญ่ ที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะฮะ นำมาสู่กระแสข่าวสูตรพิสดารการจับมือระหว่างพลังประชารัฐกับเพื่อไทยตอนนั้นพูดเรื่องนี้ทุกคนยีหัวเราะกันแบบนะฮะ เนี่ยซึ่งนะครับเนี่ย โฟกัสตอนนั้นเนี่ยก็บอกว่าไปนะครับเนี่ยว่า ไม่ใช่ยังไม่ใช่อุ๊งอิ๊งเนี่ยแต่จะเป็นบิ๊กป้อมนะฮะซึ่งนะครับเนี่ยอาจจะมีการประสานกับทุกขั้วนะครับหรือจับมือกับพรรคเกิดใหม่อะไรยังไงก็ว่าไปแต่ตอนนี้ไม่ต้องไปพูดถึงตรงนั้นแล้วล่ะครับเพราะว่าผลเลือกตั้งมันออกมาแล้วและผลพวงของการเลือกตั้งก็นำมาสู่สถานการณ์การเมืองณขณะนี้นะครับเนี่ยนะ นะครับเนี่ยซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็ทำให้เห็นแล้วครับเนี่ยย้อนไปให้ท่านผู้ชมเห็นว่านะครับเนี่ย สายสัมพันธ์นะครับหรือการความแน่นแฟ้นระหว่าง คุณหญิงพจมานนะครับกับพลเอกประวิตรนั้นเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะฮะแล้วอยู่ในระดับที่ผมต้องบอกว่าไม่ ธรรมดาแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะ ถามว่าไม่ธรรมดาอย่างไรนะครับเนี่ยก็ปรากฏว่าอ่ะไปดูกันอีกนะครับ22 มีนาคม 2566 ตอนนั้นคุณทักษิณยังไม่กลับมานะฮะ มีการไปพูดในคลับเฮาส์นะฮะระหว่างพูดจบก็มีคนไปถามนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างพลเอกประวิตรกับคุณหญิงพจมานนะครับเนี่ยอันเป็นที่มาของการ กระแสข่าวเพื่อไทยจับมือพลังประชารัฐจัดตั้งรัฐบาล นะฮะซึ่งตอนนั้นมันถูกยี้นะฮะว่าบูจะเป็นไปได้ยังไงอะไรไงถึงตอนนี้ท่านผู้ชมก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นอะไรเป็นอะไรนะฮะ นะ คุณ ทักษิณนะครับเนี่ยตอบแบบนี้ครับนะฮะ คุณทักษิณพูดถึง ลุงป้อมนะครับเนี่ยบอกว่าคุณหญิงพจมาน ลุงป้อมนั้นเนี่ยรู้จักกันดีแต่ไม่ได้สนิทสนม นี่นะฮะและก็บอกด้วยซ้ำว่าพลตำรวจเอกภัทรวาท นะครับกับคุณหญิงก็รู้จักกันดีแต่ไม่ได้สนิทสนมขนาดนั้นตอนนั้นที่มีคนไปถามในคลับเฮาส์นะ แล้วคุณทักษิณก็ตอบให้เหตุผลว่าเพราะคุณหญิงพจมานไม่ได้ยุ่งกับการเมืองนะครับเนี่ย ยุ่งกับเรื่องสังคมไปมาหาสู่การเมืองไม่ยุ่งนะครับเนี่ย แต่จริงๆแล้วนะครับเนี่ยทักษิณก็ไม่ได้ปฏิเสธนะว่าทั้งคุณหญิงพจมานกับพลเอกประวิตรนั้นเนี่ยก็มีความรู้จักมักจีกัน นะครับตอนนั้นนะฮะซึ่งนะครับเนี่ยย้อนไปนะครับมีการลำดับให้เห็นให้ฟังนะครับว่านะฮะ 2547 2548 นะครับพลเอกประวิตรนะฮะ ขยับเข้ามาเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.ในยุคที่พลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรนะครับเป็นผบ.ทบ.อันนี้มาจากอะไรท่านผู้ชมทราบไหมครับมาจากแรงสนับสนุนของคุณหญิงพจมานครับนะฮะมีคุณทักษิณเคยออกมาพูดนะครับทำนองนะครับเนี่ยเหมือนกับเนี่ยแซะ หรือค่อนขอดพลเอกประวิตรว่าเที่ยวมาเที่ยวไปมาพบเทียมเนียบมาเกาะขอบโต๊ะขอเป็นผบ.ทบ.นะครับเนี่ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยสื่อก็รายงานว่าคุณทักษิณยังไม่ได้เล่านะครับนะเรื่องที่คุณทักษิณไม่ได้เล่าตอนนั้นเนี่ยก็คือสายสัมพันธ์นะครับของลุงป้อมกับคุณหญิงพจมานนะฮะ มาช่วงรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นะครับพลเอกประวิตรได้เข้ามาช่วยประคับประคองน้องรักพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้เป็นผบ.ทบ.นะครับทำให้ทักษิณไม่หวาดระแวงเพราะอาศัยสายสัมพันธ์อันดีกับคุณหญิงพจมานนี่ท่านผู้ชมครับ พอลำดับกันได้เห็นนะครับว่า กลับไปที่สถานการณ์ปัจจุบันแล้วครับว่าเอาไว้จริงๆเนี่ยนะฮะต้องบอกนะครับว่าระดับพลเอกประวิตรนั้นเนี่ย ผมย้ำกันย้ำแล้วก็ย้ำนะครับว่าไม่ใช่นะครับคือปออื่นไปหมดแล้วนะฮะลามือล้างมือไปจากวงการการเมืองหมดแล้ว แต่ปอประวิตรยังอยู่นะครับแม้ว่าจะถูกแซวถูกนะฮะถูกค่อนขอดถูกว่าเรื่องสุขภาพนะครับไม่ค่อยดีเดินเหินไม่ไหวแล้วอะไรยังไงนะฮะแต่ผมบอกให้ครับนะฮะสายสัมพันธ์นะครับคอนเน็คชั่นของพลเอกประวิตรนั้นเนี่ยยังแน่นปึกยังไม่ธรรมดาแล้วที่คุณทักษิณบอกว่าอ้าวพลเอกประวิตรนะครับโทรมาเคลียร์แล้วเนี่ยแต่ไม่ได้คุยกับผมอ้าวก็ถูกแล้วครับ ไม่ได้คุยกับคุณทักษิณไม่ได้แปลว่าไม่ได้คุยไงฮะ นะแต่พลเอกประวิตรจะคุยกับใครเนี่ยอะไรยังไงไม่รู้นะฮะ แต่ พลเอกประวิตรนะฮะยังยืนระยะอยู่ถึงตรงนี้ได้นะครับถูกชกครั้งแล้วครั้งอีกนะครับถูกฝ่ายอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะฮะ รัวกระหน่ำนะฮะไม่รู้ว่ารัวคนเดียวหรือตามคนมาช่วยรุมกันนะฮะ ยังยืนหยัดอยู่ตรงนี้ได้นะครับมันแสดงให้เห็นความไม่ธรรมดาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับยิ่งเมื่อไปดูข่าวไปดูข้อมูลนะครับความสัมพันธ์แนบแน่นนะครับซึ่งนะครับนะฮะ ซีปึ๊กกับใครไม่ซีเนี่ยนะฮะไปซีกับนะฮะ ทางนะครับเขาเรียกว่า แม่บ้านประเทศไทยอดีตแม่บ้านประเทศไทยสมัยนะครับคุณทักษิณมีอำนาจนะครับเนี่ยก็ต้องถือว่าแล้วก็ดูนะครับเนี่ยโอ้ย้อนไปเนี่ยตั้งแต่เป็นผบ.ทบ.นะครับผลักดันให้พลเอกประยุทธ์เป็นผบ.ทบ.จริงๆก็มีข่าวอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะฮะว่าหลังจากคุณทักษิณถูกยึดอำนาจนะครับปี 2549 นั้นนะครับเนี่ยก็นะครับมีการเขาเรียกว่านะครับ ผ่อนหนักเป็นเบาอะนะฮะให้กับคนที่ ยังอยู่ในประเทศนะอันมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับคุณทักษิณ นะฮะซึ่งตรงนี้แหละก็ต้องถือว่ามันเป็นเรื่องที่นะครับก็นะฮะทั้งเคยช่วยเหลือโอบอุ้ม ดูแลกันไปนะครับนะในอดีตจนมาถึงปัจจุบันณวันนี้ก็ทำให้เห็นแล้วครับว่าถ้าถามนะครับนะฮะอย่างที่บอกแล้วครับข้างหลังอุ้งอิงมีกี่สายเนี่ยนะฮะก็ต้องถามว่าสายไหนอะนะฮะสายอาสายพ่อ สายลุงนะฮะนะหรือว่าสายแม่ นี่นะฮะแล้วถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะผมบอกได้เลยว่าใครที่ไปยืนอยู่หลังคุณธรรมนัสนะฮะเนี่ยวันนี้ไม่รู้สึกไม่รู้ว่าจะคิดว่าเอ๊ะนะกูคิดถูกหรือเปล่านะฮะไม่รู้จะรู้สึกร้อนๆหนาวๆหรือยังนะครับใครจะคิดถีบลุงป้อมเนี่ยนะฮะ ใครจะลองดีก็เชิญละครับลองดูกันต่อไปขอบคุณครับ